ให้อัน ปิ้งจักสี่หาตัวไข่ๆกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆบ่
เดี๋ยว น้ำผู้ชายก็มี
โอ้น้ำท่วมทางนี้ตัวนี้
น้ำมันกำลังมา
น้ำน้ำไหลกลับตัวนี้
น่ะไปไปครับผมเลย
มันมาจากพุ่นเด้
แม่น
ไปพุ่นลงพุ่น
แม่นครับ
พุ่น
คล้องเด้คล้องก่อไผ่ที่เฮาขามมาเด้โอ้น้ำมาแห้งแล้วว่ะ
โอ้บัดนี้ พุ่นเพิ่นเฮ็ด ตรง
น้ำมาแห้งแล้วน้ำมาแห้งแล้วนี่
รอบ ซื้อนั่น
ขอไปเบิ่งอันนั้นขอยว่ามันไหลอยู่บ่
โอ้ ขึงเงาเลยตัวนี้พ่อ อืม ฝนมากกันยังสิล่ะครับปลากระไรปลาขาว กำลังไข่ปลากากำลังไข่เต็มท้อง
ขอบสะพานเนี่ย ขอบสะพานกับ มันตรงเนี้ยมันก็
เนี่ยเนี่ย คือบ่ใส่อันนี้ตรงเอาอันนั้นที่นี่ จอย อ๋อ
หิมคอ
มันอยู่อยู่ซื่อฝุ่นว่าแม่น
ปะถึงแหม
ปล่อยให้ปลาดูไหม
เป็นไง มันมาหลงที่เหลือ
พอถ้าไปเชียงใหม่ถูกทาง
แล้วไปยังกับไปนี่
ให้ปลาดูดูมัน
เป็นตะขึ้นยากลงยากเลย
โอ้ขึ้นยากอยู่เลย
โอ้พอลงไปดอกขึ้นยากลงยากปวด
มันมืนเลยอันตรายเลยนี่มันป้องไว้นี่
จิก อันนี้โป้จิกจิกไปกับบ่ฟังไหมสี่หมื่นอย่างเดียวไหม โอ้นี่โป้ตีนใส่บ่ได้เลยมองนี่ หนักคัก
โอ้ยเล็บบ่ครบ
เออ เอาขึ้นมาเบิ่งก่อนนะ มาเอามาเบิ่งมาเบิ่ง ที่ถุงเบิ่ง
ขอปลาเพิ่นไป
เออ
ไปปิ้งครับ
นี่ ลึกเอาได้นี่เพิ่นได้เป็นไปเฮ็ดจนไปเฮ็ดไปแดกเป็นกระตา โอ้เอา
ตึกตึกมืดมือนี่เป็นโอ่งแดงโอ่งแดงเห็นบ่
ไปเอาหอยทั้งพุ่นไหม ไปเอาหอยทั้งพุ่น ไปเอาหอยพุ่น
บอกว่าจะไปกินข้าวปลาแล้วก็มือกัน อยู่ไสเดี๋ยวนี้ เอา โอ้ผู้ใดสันอยู่หน้า
ตอนลงไอ้ตอนลงไอ้เกียร์ต้องลง เกียร์เด้เกียร์เก้า
อ๋อครับครับครับเอาเดี๋ยวจะได้ผมสิโทรหาไม่ด้วยสันไหนพ่วม
อ๋อแล้วรับหรอบ่
คันคันคันว่าว่า เออคันมือใดเจ้าเจ้าเก็บไว้ข่อยมือใดได้หลายเจ้าจงโทรหาผมเด้อผมสิออกไปเอา
คนมากกับพี่ปลา
เออขาไม่หันเลยกบกบเขาไม่ได้อันเดี๋ยวเขา
อึ้งบ่มีแต่
มีตะลึง เอาเดี๋ยวจะได้เจ้าต้องขายเมื่อเมื่อใดเจ้าได้หลายเจ้าโทรหาผมได้ผมจะเอารถออกไปเอา ได้ได้ได้โทรหาผมเลยผมเอารถออกไปเอาเขาเดียว เออเออครับครับกับตัวเหลกันอยู่ ครับครับเอาจังไรโทรหากันเด้อ ครับสวัสดีครับ
ใส่ดังวะครับ
มันมาตึกเหีย
อ๋อตึกแฮ โอ้เตรียมรองเท้ายังดีต้นเลย แล้วเขาต้องหาเขารองเท้าแบบนี้เหรามาหน้าเนี่ย
เอาอยู่เพื่อนห้องมีเด้อ
มีปะ
นี่
ตีนเจ้าเด้
นะ
ตีนเจ้าเด้
ได้ได้หอดซาก
แม่นปะ
ครับ
โอ้ดีเนาะรองเท้าแบบนี้ไหม
บ่อาศัยว่ากับน้ำมันดูดกันยังไงถ้าตัวไฟมัน
อืม
เขาสิออกว่าไดเด้
ฮะ
เขาสิออกว่าไดจังหน่อย
ไปกันนะ
เพราะว่ามันบ่เป็นหยังเด้
ไปยัง
รถนี่ได้เดี๋ยว
ไป โอ้ห้อยพญานาคไหมเต็มเลย
จังหน่อยจังหน่อยว่าพอเที่ยงสมมุติว่ารถเตรียมเด้นี่
โอ้ ร่มตีดอกแค่มุนหมดเลย
น้ำกำลังมาแต่กำลังดี
นี่อันนี้ขังว่าไรเด้ ปล่อยน้ำเข้ามาส่วนตรงของรอบของนี่อันนี้พอ
แม่ ปล่อยแล้ว
ตรงบ่ได้นี่ เอาพุ่นน่ะได้หอยถุงมาไงแล้วพุ่น
ปล่อยแล้วโอ้น้ำ น้ำกำลัง
พุ่นน่ะ
โอ้น้ำกำลังไหลมาตัวจ่อย
แมน
แต่เราพ้นปล่อยทางเงี้ยมื้อเช้า
แมนครับ
เอาไปขุด
เปียงออกจากหน้าดิ
แม่นเปียงออกจากหน้าไหล
พอเปียงออกจากหน้าเพิ่มกะ
ออกมาอีกแต่เมื่อคืนเจ้าวันของบ้าน
แมน
ลงย่ามใดบ้านย่ามใดใดย่ามนั้นเนาะมันก็ป่ากำลังมาพุ่นจ้ะ
พุ่นน่ะ
ขึ้นมาหาน้ำ
ขึ้นทุกเที่ยว เราได้ดับบาทละซ้ำเพีย
ว่า ปรากฏว่าได้บ่น่ะ
พุ่นน่ะ ได้ทุกเที่ยวเที่ยวละหลายตัวสิบตัวยี่สิบตัว
โอ้ปรากฏตัวนั่นน่ะจ้อยพุ่นน่ะปรากฏว่าเนี่ยน่ะมาแล้วตานี่
ติบ่แม่นปลากระแยงว่าติ
บ่อึ้งลึงอยู่นั่นเห็นบ่น่ะเห็นตะหนวด
โอ้
ปัก ใส่น้ำมันสมสามโลตัวเดียว
ไปเตะสบายรถสิหลายขนาดไป
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเอาได้
เละเรานี่เนี่ยห้อยพญานาคเที่ยว
นี่ไปบอกไปซูปมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ป่ะเนี่ย
โอ้เอิ้นหน่อยอีแม่สูงมาเด้อมา
แม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่เลย
แม่น ไรไม่มีคู่แข่งไงเนาะ
บ่เดี๋ยวเมื่อวานแหอยู่ในกินก๋วยเตี๋ยว
เออ ทำเลดีทำเลดีไม่มีคู่แข่ง
แม่น
อืม
ผู้จี้เขาก็จี้ขายดิ
อืม
ไปแล้วเอาไปแก้กันได้ น่ะมันก็ลงคนเพียงน้ำมันน่าเนาะจอย
เนี่ยมันเจ้าของเขาเสียงโอ้หน้าหน้าผมขาวใจปากอยู่ แต่อยู่เขามันนั่นใหญ่อยู่
คุ้มทั่วมากเลย
อืม
เล่าอัน ไปจังได
หน้าปัดโทรศัพท์แตกพะนะผมไปซี่หาลูกเลยนะพะ
ไปเมื่อใดที่เฮา
นะ
ไปเมื่อใด
เดี๋ยวเราจีโทรมาบอก
สร้างโขงมันนั่นนั่นหลายเด้มันมันอึงมันเลืองอ่ะนะมันเสียบ
แซ่บๆได้ละเรื่องมันกระดูกเรื่องมันกระดูกควายไหมไอ้
ตัวแดงๆไหม
อืม
เนี่ยไล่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 แดงไหม
นั่น
ดูควายดิ
ขึ้นผมก็ได้สามตัวมันสะสมไปอยู่นี่
เดี๋ยวจะพัดโลกแล้ว
กับเด็กหน่อยนักเรียน
บ่ทางเที่ยวเพิ่น ทางเที่ยวพญานาค
โอ้ยเป็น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 ตาเฮ็ดให้เพิ่นเป็นตาเฮ็ดให้ไทบ้านมาหาอยู่หากินอยู่คันแม่นผมนี่เป็นอบตผมเฮ็ดเลยเด่น
แม่น เอาบ่ล่ะ
ฮะ
เอาทำไม
ลงสมัคร
เป็นนั่นรปภก็ได้
โอ้ย
เป็นหยังล่ะรปภ
อปพล
บ่รรปภนี่คือหยัง
ฮะ
รปภนี่แปลว่าหยัง บ่แม่นรองปลัดอำเภอ
เอาได้จอย
<laughs>
ไปกลัวในมอน
นี่ ตาไหม เก็บเอา
บ่ขึ้นใหญ่แล้ว
บ่ได้เบิ่ง
โอ้
ตาย
มันบ่ถึงบ่
มันหมดแล้วมันบ่ถึง
กำลังมา รถกำลังแตก
โอ้ ยเบิ่งทางรถ
วันสิบเทียได้เทียละเทียละขีดเทียละขีดมันสิเท่าใดอยู่ในถุงเรา
เอ้ยได้บักหลายอยู่ พอเราไป กบกินกิน
ที่บอกว่าปรากฏ
ถ้าบ่ให้ มันสิขอแหพุ่นดอก
เดี๋ยวจังสันเก่า
โอ้ยผักเกษตรกำลังพอดีกินกับปนตัวนี้เนี่ย
เอาแม่เดี๋ยว
เฮ็ดหยังกินบ่อีแม่
โอ้ยอยู่ข้างเฮียนบ่แม่นบักหลายพุ่นติ
ผักเกษตรอ่ะ
ครับ
ปูบ่
แม่น
มาเอาเนี้ย
หมานครับ
มันจ้า แต่ว่ามันบ่มันกบว่ะ ฝนตกบักแห้งว่าได้กบตัวเดียววะนี่แม่
โอ้กยานเป็นคือกันเนาะ
ผีหลอกมันบ่มาตากฝนดอกฝนตกก็สิมามีเวลาหลอกคนอยู่บ่นี่
นี่คือโก
ฝนตกก็สิแล่นเขาล้มพันงาไม้มันก็แล่นหาหม่องส้นพุ่นแล้ว
<laughs> จังซี่ติ
เออ เออสิมามีเวลาหลอกคนโอ้ยไปก่อนเด้อมื้อหลังสิมาหลอกหลอกหลบฝนก่อนตัว
เอาบ่ได้หลอกโดนเฮียนเด้
บ่เฮ้ย
เฮียน
ย่านฟ้าย่านฟ้าเจ้าพ่อท่านหลอกหรอกเด้อเนี่ยหากินโลดพะน่ะ
ตาตัวจอย
เอาไว้สิมันแห้งก่อน
สายไฟมันอันตราย
แม่น ผาดไปมา
อืม
เป็นว่าเขาได้เผาหลายคนแล้ว
นั่น
ไปย้อนนี่ละพี่
เดี๋ยวได้ซื้อกับลูกเนาะ
อืม
ที่แรกก็มีอยู่ย่ำย่ำเว้าคุณงามความดี
เออ
ว่าจะตายไปแล้วมิดจัด
เป็นคนดีทันที่เล่นว่าตายหรอ
ตายแล้วเป็นคนดี คันว่าตาย บ่ดี
มาสวนแท้ที
ตัวตายพูดแล้ว
เออ ตอนตอนพระท่านตายนี่อุ้ยมึงจะมาสัวตายมึงแท้ที
บักผีบักห่า
พอตายปั๊บ คุณงามความดีขึ้นมามัดแอดแหลดเลยความดีนี่
โศกนี่ไปเก็บ
ซอยเหลือสังคม
จักว่าน้ำไหลเสียนโศกขึ้นนี่
เป็นโศกทอน้ำ
มันสิเป็นแบบนั้นเด้ มันมาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยหอดเตียงบ่นี่เตรียมหมดเลยแต่ยังว่าสิโทษเยซูมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ ตั้งหมอก๋วยเตี๋ยว
ทำเลดีไม่มีคู่แข่ง
กินเนี่ยจานเสียป่ะ
ตั้งอยู่เถียงหน้าก็ได้
บ่บ่บ่ต้องเข้าไปพูดไหม
โทรเอิ้นเอาเอามาส่ง
โอ้ยบอกมาแล้วตั้ง
ต้องโซ่ห้องใส่เอา
เออ
มันจังมันจังบ่เสียเงิน
ตั้ง โอ้ยสิไปย่างพูนสิไปตั้งอยู่นี่เลยตั้งเป็นนั่น
เออ อืม
ก๋วยเตี๋ยว
ไปใส่นอกบัดที่นี่
โอ้ยไปเป่งน้ำอยู่นะนี่แหละ
อ๋อ
เป็นอยู่นะ
ไปไปย่างไป
<laughs>
โอ้ยเหยียบดิ
โอ้เสียดาย เคยเห็นปูน้ำนุ่มบ่ จอย
ได้ก่อน
เคยเห็นปูน้ำนุ่มบ่
อยู่น้ำแบบได้ป่ะ
ไอ้แพ้ไอ้แพ้จะเคยเห็นบ่
เอ๊ะกูอ่อนนะ
เอออันตัวมันที่นุ่มๆบีบบอกมันเลือดเอาน้ำเป็นสีขาวมันมีมันมีเลือด
นี่ถ้าปูหัวนมเหรอ
โมแมนปูน้ำนุ่มนี่เวลาบีบปูออกมาเนี่ยเลือดเป็นสีขาวเด้
มัน
อีเว้านี่เว้าเรื่องจริงเด้นี่จอยว่าในเว้าเหรียญเด้นี่
ผมบอก เด็กนั่นผมจับแต่ตัวเย็นจัน
โอ้ตัวตัว บ่มาปูน้ำนุ่มเลยนุ่มนุ่มๆเลยล่ะ
โอ้น้ำมาเลยเว้ย
กินได้ยื่นบ่
กินได้แต่ว่าใครกินดอก
โอ้ยพ่อใหญ่เนี่ย ได้ประมาณจักสิบสอบพุ่นนะครับแล้วบนนี้
แมนต้องมีคู่แข่ง เอาพอละเอาซะที่นี่ต้องว่าแบบนี้นะ
โอ้ยมันก็ดูทางเฮ็ดปลาแดกแล้วครับ
เอาละเอาละคอยจะขึ้นแล้วที่นี่หูเจ้าตึกตาต่อมานะ พัดกันตึกตัว
ปากคอนี่จะนอนข้าวคุม
โอ้ย
มาถึงไว้ในแพงเลย
จอยจอย
ครับ
สายสายตัวขี้มอไซค์มาเก็บเอาหอยอีกเด้นกองจุ่มมันนี่เลยเพิ่นตึกกัน
มันจืด
แต่บ่มีใส่เฮาจ้างเนาะโอ้ยแม่นอีหลี
ไม่ยังล่ะ
หลายอย่าง
โอ้บักบัก งูฟ้าตัวนั้น
ตัวดบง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 ปีใดคนนี้ใส่เฮ้ย อีกห้าปีบ่
เขียนพุ่นละ
<laughs> นี่ฮะ
เกษียณก็ใส่ใส่
ฮะ
เกษียณพุ่นละ
โอเคครับคลิปนี้เป็นสำนี้ครับ
แม่นบ่